ทุกคนเคยได้ยินโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคของคนใช่ไหม เชื่อว่าทุกๆคนคนไทยก็รู้จักดี ทีนี้เนี่ยถ้าเวงจะพูดว่า มันจะกำลังจะมีโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคในสัตว์ ทุกคนเชื่อไหม ทุกคนคิดว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่า คลิปนี้เราจะมาวิเคราะห์กัน ว่าโครงการนี้มันเกิดขึ้นกับคนแล้ว ในยุคหลายปีก่อน และในปัจจุบันเนี่ยมันกำลังจะเกิดขึ้น ในสัตว์ ทุกคนคิดเห็นยังไง และทุกคนอยากฟังมากน้อยแค่ไหนก็ลองไปติดตามกันในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ หมอเอกนะครับ หมอมาพารวยนะครับ หมอมาที่ทำช่อง YouTube แล้วก็ทำช่องต่อต่อแอปดำนะครับ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับไปกดติดตามนะครับทั้งสองช่องทางเลยนะครับ ทั้งต่อต่อแอปดำแล้วก็ทั้งในส่วนของหมอมาพารวยของ YouTube ด้วยเนาะก็จะอย่างที่พูดไปหลายคลิปเลยก็จะมีการสลับนะครับพูดเกี่ยวกับเรื่องของด้านการเงินการลงทุนการพัฒนาตนเอง และอีกด้านหนึ่งเนี่ยเราก็จะเหมือนที่เราพูดกันในวันนี้นะครับ เราจะพูดกันเกี่ยวกับเรื่องของสัตวแพทย์หรือว่าด้านสัตว์เลี้ยง แล้วก็วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะที่หมอเอกเนี่ยอยากจะมาชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องของโครงการ สามสิบ บาท รักษาทุกโรคในสัตว์ มันมีหลายคนนะครับ ต้องบอกว่ามันมีท่านท่านหนึ่งนะครับ มีคน อยู่คนหนึ่งนี้ดีกว่านะครับ ที่เขามีการประกาศออกมานะครับ ว่าเขาว่าอยากจะ เชิญชวนนะครับ คุณหมอที่มีอุดมการณ์เดียวกันในการที่จะรักษาสัตว์ โดยการที่จะเหมือนกับว่าทำโครงการนี้ขึ้นมาเป็นการรักษาสัตว์แบบราคาถูกสัตว์ยากไร้อะไรเงี้ยครับ ทีนี้มันก็จะมีการ ถกเถียงกันในโซเชียลมีเดีย เนาะแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะหมอเอกก็เลยได้มีโอกาสเนาะได้มีโอกาสที่จะจะมาคุยกับ ทุกคนว่ามันเกิดขึ้นได้หรือเปล่า เกี่ยวกับเรื่องของการโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคในสัตว์ ประมาณนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกโรคในสัตว์เนี่ย นะครับ ถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะครับ มันจะดีนะครับ มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย แต่มันจะดีกับตัวสัตว์แน่นอน มันจะดีต่อน้องหมาน้องแมวแน่นอน อันนี้ทุกคนไม่ปฏิเสธใช่ไหมครับ เพราะว่าเจ้าของสัตว์เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าถึงนะครับ การรักษาพยาบาลของสัตว์ด้วยราคาที่ถูกมาก แล้วก็บวกกับการที่ตัวสัตว์เนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับการรักษาได้มากขึ้นเนื่องด้วยงบประมาณที่มันไม่ได้สูงมาก ด้วยด้วยงบที่ถือว่าถูกเลยแหละ สามสิบ บาทนะครับ นั่นคือข้อดีอยู่แล้วนะครับ แต่ข้อเสียเนี่ยมันต้องใช้ทุนมหาศาล มันต้องใช้เงินเยอะมากๆ เพราะว่าการที่จะเปิดโรงพยาบาลสัตว์ขึ้นมาหนึ่งโรงพยาบาลเนี่ย ถ้ามีครบวงจรเลยนะ ถ้าเป็นสถานพยาบาลสัตว์ที่ไม่ครบวงจรเลย นั่นก็คือมีคุณหมอต้องมีรักษาอยู่แล้วนะครับ แต่เครื่องมือต่างๆ เช่น มีเครื่องเอ็กซเรย์นะครับ มีเครื่องดมยาสลบนะครับ มีเครื่องอัลตราซาวด์นะครับ หรือว่าอาจจะมีเครื่องตรวจเลือดนะครับ สิ่งที่พูดมาพวกนี้เนี่ยทุกคนรู้ไหมว่ามันมูลค่าเท่าไหร่อ่ะเราลองมาวิเคราะห์กันทีละอันนะครับ อันนี้โมเอกพูดในฐานะที่ตัวโมเอกเนี่ยอยู่ในวงการสัตวแพทย์นะครับ มาเป็น สิบ ปีละนะครับ ก็อยากจะมาพูดให้ทุกคนฟังว่าเครื่องแต่ละเครื่องที่พูดมาเนี่ยมันมีมูลค่าเท่าไหร่บ้างอ่ะเครื่องแรกครับ เครื่องดมยาครับ เครื่องดมยาเนี่ยถ้าถูกๆราคามาตรฐานทั่วไปเนี่ยจะอยู่ที่เครื่องละประมาณ สามแสน ถึง สี่แสน บาท อันนี้ไม่รวมยาสลบที่เป็นตัว ตัวยาที่เอาไว้ดมดมสลบนะครับ อันนี้ก็ต้องมีการซื้อเติม นะครับ อันนี้คือไม่รวมนะ อันนี้คือเป็นเครื่องดมยาสลบแบบธรรมดาที่ไม่ได้เป็นเครื่องช่วยหายใจนะครับ เป็นเครื่องเป็นเครื่องที่เป็นเครื่องดมยาสลบเฉยๆที่เป็น nebulizer ที่ไม่ได้มี ventilator อันนี้ต้องพูดก่อนว่าประมาณ สามถึงสี่ แสน อย่างที่สองครับ เอ็กซเรย์นะครับ เอ็กซเรย์ปัจจุบันเนี่ยน่าจะอยู่ที่เครื่องละประมาณนะหนึ่งล้านบาท นี่คือเอ็กซเรย์ปัจจุบันประมาณ หนึ่งล้านบาท อันนี้คือต้องบอกก่อนว่าไม่ได้พูดว่าราคานี้ต้องเป็นราคาเป๊ะๆนะ แต่ว่าอันนี้คือเป็นราคาที่โดยเฉลี่ยที่ยังมีที่ราคาที่เขาขายกันทำตามท้องตลาดเนาะ อย่างที่สามครับคือเครื่องอัลตราซาวด์ เครื่องอัลตราซาวด์เนี่ยนะครับก็จะมีคุณภาพมันราคามันแตกต่างกันมาก มันขึ้นอยู่กับว่าใช้คุณภาพสูงคุณภาพต่ำเริ่มเริ่มเริ่มเลยเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม แสนบาท ไปจนถึงล้าน สองล้าน สามล้านได้เลย อันนี้คือเครื่องเครื่องอัลตราซาวด์ อย่างที่สี่คือเครื่องตรวจเลือด เครื่องตรวจเลือดมันจะมีสองอัน มันจะมีสองอัน มันจะมีสองเครื่อง เครื่องแรกเนี่ยจะเป็นเครื่องที่เอาไว้ใช้นะครับสำหรับการตรวจ ซี บี ซี หรือว่าค่าเม็ดเลือด อันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ส่วนค่าตรวจชีวเคมีหรือว่า biochemistry เฮ้ยพูดผิด blood chemistry นะครับ อ่าพูดถูกละ biochemistry blood chemistry ประมาณนี้นะครับ น่าจะอยู่ที่เครื่องละประมาณ สามแสน โดยประมาณ อันนี้คือเริ่มต้นแบบราคาไม่แพง อันนี้คือรวมๆแล้วเนี่ย น่าจะต้องมีเงินเกินทักสักสองล้านส่วนในการ ซื้อเครื่องตรวจต่างๆนะครับ แล้วก็อย่างที่สองก็คือคุณก็จะต้องมีค่าจ้างหมอเนาะ ค่าจ้างหมอเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับเลยว่าแต่ละที่เขาจ้างหมอที่เท่าไหร่ แต่ว่าในโพสต์ที่เขาพูดกันถึงปัจจุบันเนี่ย เขาบอกเขาจะจ้างหมออยู่ที่ประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทประมาณนี้นะครับ ซึ่งค่าจ้างหมอก็มีหลายเรทมากๆเลย อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตามโรงพยาบาลหรือว่าคลินิกเขาจะจ้างเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ถัดไปเป็นอีกค่าหนึ่งที่เป็นค่าที่ค่อนข้างใหญ่นั่นก็คือพวกเกี่ยวกับเรื่องของค่าอาคารสถานที่ อันนี้ถ้าคุณเช่าเขาคุณอาจจะถูกหน่อยก็อาจจะหลักแสน แต่ถ้าคุณสร้างมันขึ้นมาทำห้องตรวจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับ ก็น่าจะหลักล้าน เพอเพออาจจะห้าล้านไม่รู้พอไหมสำหรับการสร้าง ตึกขึ้นมาใหม่ๆเลย แล้วก็มีห้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือพวกค่ายาและค่าเวชภัณฑ์ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะลงยาลงเวชภัณฑ์เยอะแค่ไหน แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ต้นทุนเนี่ย ถ้าเป็นโรงพยาบาลสัตว์ไซส์นะไซส์โรงพยาบาลสัตว์ก็น่าจะประมาณล้านหนึ่ง อันนี้คือเป็นค่ายาและค่าเวชภัณฑ์ที่คุณจะต้องมีเริ่มแรกเลย อันนี้คืออยากจะมาชวนคุยว่าอ่ะโอเค ถ้าทำขึ้นมาเนี่ยมันจะต้องมีต้นทุนตรงนี้ อันนี้คือเราโมเอกไม่ได้พูดเพื่อที่จะมาตัดสินว่าอันนั้นดีอันนั้นไม่ดีไม่ใช่นะ เราพูดกันถึง fact หรือว่าข้อมูลเนาะว่าข้อมูลจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อ่ะมันมีค่าอันนั้นอันนี้เท่าไหร่ เราจะไม่บอกว่าอันไหนผิดอันไหนถูกไม่ใช่นะครับ แต่ว่าตัวโมเอกอะมองว่าอย่างที่บอกอะข้อดีมันก็มีข้อดีมันก็คือทำให้นะครับสัตว์อย่างที่บอกเนาะสัตว์เข้าถึงได้ดีขึ้นแล้วก็เจ้าของสัตว์ก็มีความรู้สึกว่าเออโอเค happy มากขึ้นในการที่จะเข้าถึงเกี่ยวกับเรื่องของการบริการการรักษาพยาบาลของสัตว์เนาะนี่คือข้อดีแน่นอนอยู่แล้วแหละแต่ว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายเราก็จะพูดกันไปตามความจริงว่ามันมีค่าอะไรเท่าไหร่อะไรยังไงบ้างนะครับแต่ทีนี้เนี่ยหมอเอกมาวิเคราะห์นะมาชวนวิเคราะห์ว่าทุกคนคิดว่ามันจะสามารถเกิดขึ้นได้จริงไหมแต่ว่าในในส่วนตัวหมอเอกนะหมอเอกมองว่าเกิดขึ้นได้ในช่วงแรกเพราะว่าช่วงแรกอาจจะใช้เงินไม่ได้เยอะมากอาจจะใช้เงินไม่เกินสิบล้านนะครับไม่เกินสิบล้านในการที่จะตั้งขึ้นมาแต่ว่าถ้าในระยะยาวหมอเอกไม่มั่นใจเพราะว่าถ้าระยะยาวเนี่ยมันต้องใช้เงินที่ค่อนข้างสูงมากแล้วก็ถ้าเรามองว่าเราจะต้องเปิดไปยาวๆเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบปีขออภัยทุกคนสิบ ยี่สิบ สามสิบปีขึ้นไปสี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยมันน่าจะต้องใช้เงินหมุนเวียนค่อนข้างเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยหมอเอกไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องของระยะสั้นหรือว่า short term แต่ว่าหมอเอกมองว่าใน long term เนี่ยมันน่าจะต้องหาสภาพคล่องเยอะๆต้องต้องเป็นมูลนิธิหรือกลุ่มคนหรือว่าคนหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะต้องมีเงินที่เยอะมากพอที่ต้องรวยมากๆเลยแหละที่จะทำตรงนี้ได้แต่ว่ามันไม่ผิดไม่ถูกไม่อยากจะมาบอกว่าเอ้ยเนี่ยคุณทำไม่ได้หรอกคุณทำได้คุณทำเลยไม่ใช่นะครับแต่หมอเอกมองว่าถ้าทำได้ก็ดีแต่ว่าถ้าคุณทำแล้วคุณก็อาจจะต้องมีการตัดสินใจว่าถ้าคุณทำแล้วมันจะต้องมีกระบวนการยังไงมีค่าใช้จ่ายยังไงและยังไม่รวมถึงการที่คุณจะต้องไปขอสถานพยาบาลสัตว์กับกรมปศุสัตว์ให้ถูกต้องตามกฎหมายด้วยซึ่งอันเนี้ยมันก็จะมีสองใบใบดำเนินการเนาะแล้วก็ใบจัดตั้งเนาะซึ่งอันเนี้ยก็จะมีเงื่อนไขอะไรต่างๆตามพรบกันออกไปซึ่งอันเนี้ยคนที่อยากจะจัดตั้งและอยากจะดำเนินการได้ใบอนุญาตในการทำสถานพยาบาลสัตว์เนี่ยคุณก็ต้องไปอ่านพรบ นะครับศาลพยาบาลสัตว์พศสองห้าสามสามว่ามันมีอะไรมีกฎเกณฑ์อะไรไงบ้างคลิปนี้โมเอกก็น่าจะมาประมาณนี้แหละก็อยากจะมาชวนคุยให้ทุกคนฟังว่าเนี่ยการเปิดได้มันดีนะสามสิบ บาทรักษาทุกโรคเพราะว่ามีหลายคนเนาะกลุ่มคนที่เขามีเงินอย่างเงี้ยครับที่เขารวยแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะมาช่วยเหลือสัตว์อะไรเงี้ยซึ่งก็ดีครับมันเป็นสิ่งที่ก็จะได้ช่วยให้สัตว์เราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในประเทศไทยด้วยแล้วก็ยกระดับวงการสัตวแพทย์ให้มันดีขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ใครเนี่ยนะมีคำถามอะไรเกี่ยวกับด้านสัตว์เลี้ยงเกี่ยวกับด้านการเงินการลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถทักเข้ามาคุยกันได้เดี๋ยวโมเอกจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับเป็นช่องทาง ไลน์ ไอ ดี นะอาจจะสักที่นึงนะครับตรงบริเวณ ตรงนี้แหละนะครับแถวๆหน้านี่แหละนะครับใครมีอะไรก็ทักเข้ามาคุยคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ